ปลากำลังวิ่งครับ โอ้โอ้ วิ่งครับวิ่งครับมีวิ่งครับ ตอนนึกโดนแล้วครับ ดูปลายคันครับ สวยงามเลยครับ ปลากำลังวิ่งครับ ไปไป ไปอยู่อ่ะ ไป นี่ครับ พอนึกจัดขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้ ถ่ายช็อตให้ชมไม่ทันนะครับ เพราะว่าต้องไปเอาเรือช่วยพ่อนึกนะครับโอ้จานเอ็มก็จัดแล้วครับหนุนปรากฏครับ ไซส์ใหญ่ครับ โอ้โหครับเหนื่อยครับสั่นนิดนึงครับเหนื่อย นี่ครับ เหนื่อยครับ พายเรือจนเหนื่อยแล้วครับเมื่อกี้ พอนึกกำลัง ปลดปลานะครับ ไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับ แปดถึงสิบมีแน่ครับ นะครับ กำลังปลดปลานะครับ น้ำก็ ลดลงครับ ดูระดับน้ำครับ ตรงข้างกำแพงนะครับ น้ำลดลง ประมาณหนึ่งคืบครับ เสียนแหก็ กำลังครับ เมื่อกี้พ่อนึกทำหลุดไปนะครับตัวหนึ่ง แล้วก็ไม้ต่อไปก็โดนเลยครับ หลุดตัวเล็กครับ แต่ได้ บักเอียบเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวให้พ่อนึกโชว์ปลานะครับ ว่าจะเป็นไซส์ไหนนะครับ นี่ครับแปดเก้ามีแน่ครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ โอเคครับติดตามชมตัวต่อไปครับ พี่ตั้มโดนแล้วครับ เนี่ยครับทุกคนครับ หลังจากรอเวลานะครับ โอ้โอ้วิ่งครับวิ่งครับมีวิ่งครับ
ต่อฟาดเด้อ
มีวิ่งครับ มีโปรโมเตอร์ด้วยครับ
ตัวลอยมาแล้วครับนู่นนู่นนู่นครับ
โปรโมเตอร์ข้างล่างก็มีครับ
โอ้โอ้อุ้ยใสสวยครับ
ไม่เชื่อนะครับตอนนี้ขออนุญาตไม่เชื่อพ่อเฒ่านะครับ
ใสสวยเลยครับเห็นตัวมาแล้ว
ตะขอครับตะขอ
ตะขอ ถอยวัด
เออ
ใหญ่ไหมครับพี่ตั้ม เอาขั้นหนีบใส่ขี้ฮะ เสียวไปครับ
แม่นนะครับตะขอครับ ไม่แล้วไม่แล้ว
อืม เอาขั้นใส่ขี้ฮะ เออนั่นละ ใส่ขางพุ่นตัว <laughs> เออ
โมทนัด
ดอมลง ดอมลงอัดออกมาเออ พี่ตั้มครับโดนแล้วครับอาจารย์ตั้ม มานี่นี่นี่ปลาอยู่นี่
ซ้ายมาอีกครับซ้ายมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันออกมาก่อนเลย
ขอใช้เบ็ดเด้อ
เดี๋ยวมันออกมาก่อนไว้มันคือออก
เดี๋ยวก็ออกมาพี่ตั้ม
เดี๋ยวมันออกมา
เห็นปลาไหมครับ
ไปอยู่ไหนนั่น
ท่านผู้ชมครับ อัดออกมาอีกไอ้ตั้ม มาพี่บอยมา แต่ขอห้องมันเบาโพด
โอ้ปลายเบ็ดแง่หมดเด้อ
ปัก โอ้นิดเดียวด้วย
อย่าอย่าอย่าม้วนขึ้นมาดิเดี๋ยวมันขาด
เดี๋ยวมัน
เอาปล่อยมันเลย
ถอย โดนแล้วครับจานบอยสาวขึ้นแล้วครับ แก้วเลยครับโอ้โหจานต้อมครับจัดขึ้นแล้วครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับไซส์นี้
นี่ครับ ไซส์นี้มีห้าหกครับ
หกโล
นี่ครับจานต้อม น็อตเอาคีมมา
เอาไหมมาบ่อย
มันดูดต้นระเบิดมัน
มีคนหลุดเด้อ หลุดแค่ไหนกัน
จานตั้มนั่งหน่อยจานตั้มโอ้โห จานตั้มระวังเบ็ดนะครับจานตั้ม
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวรอปลด
เดี๋ยวเอาไป
รอเอาครีมก่อนครับจานตั้ม ระวังระวังระวัง
อยากจะไปอีกที่ละ
ใช่เก่งมากเลยฮะ
โดนโดนกี่ตัวจานตั้ม
ตัวเดียว
ตัวเดียว
หมดอาวุธแล้วเนาะ
อ่า
สวยงามครับโอ้โห สวยทีเดียวครับ
อืม
หามีแม่นบ่ครับตัวนี้
มีครับห้ามีครับ
หามีแน่นอนแล้วนะครับ
อืม โอ้โหครับจานตั้ม
จะสาบไปไปเพิ่มนะ
นี่ครับ สุดยอดเลยครับ
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โห รอชมตัวต่อไปครับค่ำคืนนี้ครับ
เราชมตัวต่อไป
อืม
อ่าอันนี้เข้าคางครับนี่เข้าคาง
เป็นไงบ้างครับรอปู่ใช่ไหมครับ
ใจเย็นใจเย็น
รอปู่แล้วครับ
เหนือปู
<laughs>
ใจเย็น